พี่ชีครับ ถ้านักเล่นมีลำโพง Sonus อยู่ที่บ้านแล้วเนี่ยเป็น
ครับ
system ใหญ่
ครับ
นะครับ ถ้าเกิดเขาต้องการไปอ่านหนังสือจิบกาแฟในมุมหนึ่งของบ้าน
ครับผม
เขาต้องการเสียงเพลงด้วย
ครับ
แต่คนที่เล่น Sonus เนี่ยผมเข้าใจนะ
ครับ
ว่าเขาจะหลงไหลในเสน่ห์น้ำเสียงของเขา ซึ่งเป็นเอกลักษณ์
ใช่ ใช่
ก็คือจะไปหาชุดลำโพงอื่น มันก็ใช่ที่นะพี่นะ
ถูกครับ
เขาก็ต้องมีลำโพง Sonus อยู่ตรงนั้น
แน่นอนครับ
และที่สำคัญคืออำนวยความสะดวกหน่อย เพราะว่าเป็นมุมเล็กๆ
ครับ
อาจจะเป็นที่ทานอาหารว่าง
ครับ
หรือห้องครัวก็แล้วแต่เลี้ยงไงก็แล้วแต่
ครับ ครับ
นี่คือเป็นที่มาของ
ลำโพง Sonus ซึ่งเป็น Wireless Speaker
ระ
แบบ High End
ดับ high-end เลย
ระดับ High End เลย
ครับ
นะครับ
เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเขา high-end อย่างไร
ใช่ครับ
และที่สำคัญคือ ถูกใจแฟน Sonus อย่างไร
ใช่ครับ เมื่อสักครู่ที่คุณชัยวัฒน์เกริ่นมาเนี่ย
ครับผม
คือนึกภาพตามแล้วเนี่ยครับ
สมมุติง่ายๆก็คือมีชุด system ใหญ่อยู่แล้วอ่ะ
ความสุข ที่ไม่ยุ่งยาก
ใช่
ที่หาได้ง่ายๆในมุมโปรดของคุณ
แล้วที่สำคัญคือจะเป็นเสียงแบบอื่นสไตล์อื่นไปไม่ได้ นอกจากเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของ Sonus
ใช่ครับ
ครับ
ก็ผมจะแนะนำ
ครับ
Wireless Speaker ของ Sonus faber แบบ ซึ่งเป็น High End
ครับ
นะครับก็ เราก็เป็นที่ทราบกันว่า Sonus ถ้าทำลำโพงเล็กลำโพงใหญ่ลำโพงขนาดยักษ์ก็มี
ครับ
ซึ่งราคาก็ค่อนข้างจะสูง นะครับทีนี้ ที่คุณชัยวัฒน์พูดมาเมื่อสักครู่นี้ครับคำว่ามุมโปรดเนี่ยโอเคว่า ทุกคนก็อยากจะได้เครื่องเสียง อยากจะได้ลำโพงเสียงดีๆเพราะๆนะครับเพื่อที่จะเติมเต็มความสุขณตรงนั้น
อาใช่ครับ
นะครับ แต่คำว่าเติมเต็มณตรงนั้นถ้าสมมุติมุมโปรดของคุณพื้นที่อาจจะ คับแคบหน่อย
ครับอาจจะไม่ได้เหมือนห้องฟังโดยเฉพาะงั้นไม่ใช่อย่างนั้น
มันจะ ใช่ครับมันอาจจะมี integrate มีเครื่องมีนู่นมีนี่หลายอย่าง
ครับ
ซึ่งจะดูรกตาไปหน่อย
มันคือ เป็นมุมง่ายๆ
ครับ
แต่ต้องคง concept คุณภาพเสียง
ใช่ครับ
อืม
Sonus ก็เลยออกลำโพง Wireless Speaker ชื่อรุ่นว่า Duetto
โอ้โฮ Duetto
ใช่ครับ
Duet มันเหมือนมันเป็นความเป็นคู่กันแบบร้องคู่กันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ ใช่ครับ
อืม
ซึ่ง ออกแบบง่ายๆมีแอมในตัว
ครับ
นะครับ
อืม
แล้วคุณภาพเสียงแบบ High End
อา
นะครับ
ทีนี้ เรามาดูดีกว่าว่าเขา High End ยังไง
ครับผม
ครับ
ซึ่ง ไอ้ Duetto เนี่ยนะครับเขาออกแบบมาก็คือมันจะมีแอมป์อยู่ในตัว
อืม
ผมยกตัวอย่างนะครับ
ครับ
เขาจะเสียบไฟ
อ๋อ
นะครับ
คือแอมของเขาเนี่ยหมายถึงว่ามี อยู่ที่ข้าง ข้างละข้างขยายเลยแยกกันอิสระเลย
ใช่ แยกอิสระเขาเรียกว่า bi-amp
โอ้โห
ซึ่งผมว่าเป็นอะไรที่แปลก ใหม่มาก
เอางี้ดีกว่าพี่ ผมเท่าที่ผมทราบมาผมยังไม่เคยเจอลำโพงที่แยก จะคือสเตอริโออะนะแต่แยกแบบ
ครับ
mono อย่างนี้และเป็น bi-amp ด้วย
ครับ ใช่ครับ
อืม
ทีนี้ เขาก็จะใช้แอมป์ที่เป็นคลาส AB นะครับขับตัว tweeter 100 วัตต์
อ๋อครับ
นะครับแล้วก็ใช้แอมป์คลาส
อืม
D
ครับ
250 วัตต์ขับวูฟเฟอร์
ผมชอบ Sonus ตรงนี้นะ
ครับ
เขาพิถีพิถัน คือเขาต้องการที่จะคุมคุณภาพแล้วก็พลังน้ำเสียงของวูฟเฟอร์
ครับ ครับ
เขาเลยใช้ class D วัตต์สูงหน่อย
ครับผม
แต่ทีนี้เนี่ย เขาก็ไม่ต้องการให้คุณมุมโปรดของคุณเนี่ยกลายเป็นเธคเป็นผับไป
ใช่ครับ
เขาต้องการให้มีรายละเอียด
ครับผม
ละเมียดละไม
ละเมียดละไม
และที่สำคัญคือ เนื้อเสียงที่มันแบบ ลื่นไหลแบบ Sonus อ่ะ เขาเลยเอา class AB ไปขับดอกเสียงแหลม
ใช่ครับ
อืมครับ
นะครับอันนี้คือความพรีเมียมความพิเศษของ Duetto
อืมครับ
นะครับนอกจากตรงนั้นแล้วเนี่ยโอเคมันจะต้องมีตัว heat sink ระบายความร้อนด้วย
โอ้
นะครับที่อยู่ด้านหลัง
เดี๋ยวก่อนนะครับ อันนี้เนี่ยซึ่งเดี๋ยวจะมีภาพให้ดู
ใช่ครับ
นะครับ เขาเป็น heat sink ด้วยเหรอครับเนี่ย
เป็น heat sink ด้วยครับ
ผมนึกว่าทำเพื่อความสวยงาม
ไม่ครับ
และทำเพื่อเป็นการแบบลด resonance หรือเสียงที่กระแทกจากด้านหลัง
ใช่
นี่ heat sink เลย
ใช่ครับ
Sonus เนี่ยยังไงก็เป็น Sonus เนอะ
แน่นอนครับ
ทุกจุด
เขาเรียกว่าศิลปะ
ครับ
การออกแบบ แล้วก็นอกจากจะมี ภาคขยายที่เป็นคลาส AB
ครับ
นะครับแล้วก็คลาส D ขับแหลมขับเบสเนี่ยนะครับมี heat sink
อืม
แล้วก็ยังมาพร้อมกับขาตั้ง
อ๋ออันนี้คือขาตั้งของเขาเลยใช่ไหมครับ
นะครับ ใช่ครับ
อืม
แล้วก็ส่วนของสายไฟนี่จริงๆแล้วเนี่ยถ้า ติดตั้งจริงนะครับ
ครับผม
สามารถที่จะร้อยเข้าไปในสาย
อ๋อคืออันนี้
ไอ้ร้อยเข้าไปในขาเนี่ยนะครับ
อันนี้เนี่ยเราเอามาโชว์ให้ดูก่อนว่าเขามีอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยสามารถที่จะร้อยแบบเก็บงานเงียบ
ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกครับ
เรียบเลยหมดเลย
ถูกครับซึ่งก็จะดูไม่รกตา
พี่ชิดครับ
ครับ
ผมอยากจะเน้นตรงที่เขาใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆหน่อยดีกว่า
ครับครับ
คำว่า master กับ slave เนี่ยคือเขาเป็นยังไงอะครับ
คืออย่างนี้ครับคุณชัยวัฒน์ เวลาเราจัดวางในการติดตั้งเนี่ย
ครับ
ในมุมโปรดของเราเนี่ยบางทีมันอาจจะ ไม่สะดวกทั้งสองข้างซ้ายและขวา
อืมอืมอืมครับผม
ทีนี้ไอ้ตัว master กับ slave เนี่ยเราสามารถที่จะเลือกตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ เพื่อความสะดวก
อ๋อ คือง่ายๆคือ Control ตรงเนี้ยเราสามารถที่จะให้เขาเป็นทั้งด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้
ครับ
เพื่อเราสะดวกในการปรับ ไม่ว่าจะเป็นคนถนัดซ้ายถนัดขวา
ใช่ครับ
หรือมุมห้องที่มันเป็นจุดอับอะไรงี้เราก็เข้าปรับได้
ใช่ครับ ใช่ครับ เข้าปรับได้
แต่ Stereo Image จะอยู่เหมือนเดิม
ยัง เหมือนเดิม
สมมติง่ายๆผมเข้าใจง่ายๆก็คือผมสลับตรงไหนก็ได้
อาครับผม อาครับ
แต่เสียงกีตาร์สมมติว่าเสียงกีตาร์อยู่ด้านนี้
อา
ก็จะอยู่ด้านนี้ตลอด
ถูกครับ
อ๋อ นี่คิด
อันนี้คือความพิเศษความเป็นพรีเมียม
สุดยอดนะเนี่ยครับ
ของ Sonus ซึ่ง
ครับ
อย่างที่บอกว่า Sonus จะทำอะไรสักอย่างเนี่ย
ครับ
ต้องมีศิลปะและก็ความสะดวกสบายในการใช้งานด้วย
แล้วที่สำคัญคือรูปลักษณ์การออกแบบของเขาเนี่ยพรีเมียม
พรีเมียม
นี่เป็นหนังเลยนะครับเนี่ย
ใช่ครับ
โห
หุ้มหนัง
โหสุดยอด
แล้วก็มี2สี
ครับ
มีวอลนัตกับกราไฟต์นะครับ
shape การออกแบบของเขาก็เป็นเอกลักษณ์ของ Sonus ด้วย
เป็นเอกลักษณ์ แน่นอนครับ
อ่านอย่างนี้ดีกว่าพี่นอกสคริปต์
ครับ นอกสคริปต์
ผมถามหน่อยพี่ฟังเสียงแล้วเป็นยังไงบ้าง
เขาที่เขาทำมาเป็นระบบเขาเรียกว่าที่เรียกว่า Bi-amp เนี่ยนะ
อืมครับ
ผมจากที่ผมฟังและผม test มาเนี่ยนะ
ครับ
โอ้เสียงมันเกินตัวจริงนะ
อืม การที่ใช้ class D กับ Woofer เนี่ย
ครับ
มันส่งผลเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ มันทำให้ทุกอย่างมันเขาเรียกว่ามัน perfect ขึ้นในการที่จะเล่นลำโพง wireless speaker เนี่ยนะครับ
อืมเอาง่ายๆเลยพี่แค่ชื่อเขาเท่านั้นเองที่เป็น wireless
ครับ
แต่น้ำเสียงเขาเนี่ยไม่ใช่
ไม่ใช่
High End เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วฟังแล้วเนี่ย สมมติว่าสมมตินะผมมีลำโพง Sonus รุ่นใหญ่อยู่ในห้องฟังเพลง
ครับ
แล้วผมอยากจะซื้อตัวนี้ไปเนี่ย
ครับ
เสียงเนี่ยละม้ายคล้ายคลึงกับความเป็น Sonus faber ยังไงเข้าแบบยังไงบ้างครับ
ถอดแบบมา ก็คืออย่างที่บอก Sonus เขาให้เสียงค่อนข้าง smooth balance อยู่แล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็ผมเสริมอีกอย่างหนึ่งถ้าอยากจะเล่น 2.1
ฮะ
หมายถึงเพิ่ม sub
เพิ่ม sub ได้ด้วย
ใช่ครับพึ่ง Sonus นี่จริงๆก็มี sub ด้วยนะฮะมีชื่อรุ่นว่า
ครับ
Gravis
อือฮึ
ก็จะมี Gravis 1 Gravis 2ก็สามารถที่จะเพิ่มตัว
อืม
Active Subwoofer ได้
อืมครับ
นะครับ
ครับ เรียกว่าถ้าเกิดมี Sonus อยู่แล้ว
ครับ
หรือว่าชอบในน้ำเสียงของ Sonus อันนี้เนี่ยถอด DNA มาเลยเป๊ะเลย
ถอด DNA ใช่
วันนี้สำหรับแฟนๆ Sonus นะ
ครับ
ผมอยากจะให้เขามาสัมผัสลองฟังดู
ใช่
ว่าแค่ชื่อเท่านั้นนะ เป็น wireless
ครับ
แต่น้ำเสียงของเขาเนี่ยมีความเป็น Sonus อย่างภาคภูมิเลยแหละ
มุมโปรด
ครับ
ที่ไม่ยุ่งยากกับการที่คุณจะมีความสุขณมุมนั้น
ด้วยน้ำเสียงแบบ Sonus
ถูกต้องครับ
ขอบคุณพี่ชิดมากครับผม
สวัสดีครับ